โยโย่ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้นะครับ ก็แปลว่าพี่เนี่ย ยังอยู่ดีนะ <laughs> พี่ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ อะไรวะไปวะมา เดี๋ยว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 โปรหรือเปล่า โปรหรือเปล่า จริง ๆ เนี่ย คืนนี้มีอัปเดต clan นะครับ เฮ้ย มันมีคน warp ผ่านหน้าพี่จริงๆนะเว้ย หรือว่าแบบกด warp วะ คือคืนเนี้ยมีอัปเดต clan แต่ว่าพรุ่งเนี้ยพี่ไม่อยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้รีวิวแบบตัวละครล่าสุดเร็วเหมือนช่องอื่นนะฮะ ก็พูดตรงๆเลยเพราะว่าไม่อยู่นะครับ ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม ส่วนเรื่อง clan เนี่ยหลายคนทักมาถามพี่ว่าเฮ้ยพี่เนี่ยจะสร้าง clan ไหมก็ตอบตรงๆเลยว่าไม่รู้ คือพี่เนี่ยตอนแรกคิดว่าจะไปสิง clan ของช่องอื่นเหมือนกัน มีคุยไว้บ้างแล้วแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับ ส่วนที่ถามว่าเออพี่จะชวนพี่แคทเทลมาเข้า clan ไหมก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่างเล่นเกมเนาะ เห็นถามกันไปเยอะเหลือเกิน ถ้าใครถามอีกนะ พี่จะไปตอกตูดแล้วนะ ก็เอาเป็นว่าในวันนี้นะครับก็จะมาทำตามสัญญานะครับที่จะมารีวิวตัวละคร godly แบบไปไกลที่สุดใน ENDLESS นะครับ คือช่วงนี้พี่แกก็อัปเดตรัวแต่ก็ดีนะ รู้สึกว่าดีขึ้นเนาะจากประมาณ 1-2 เดือนครั้งกลายเป็น 2 สัปดาห์ครั้งนะครับสำหรับ godly นะครับจะมี 2 ตัวละครที่เรายังไม่เคยรีวิวแบบไปไกลที่สุดของ ENDLESS เนาะอันนี้พี่ก็มี godly เกือบทุกตัวแล้วจะขาดแค่ Aqua Titan Speaker Man ก็คือขายไปแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่สุ่มใหม่เลย ส่วนวันนี้เราจะมารีวิวตัว BOSS TOILET นะครับ BOSS TOILET เนี่ยเป็นตัวละครที่ตีไกลมาก แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าไม่มีลูกเล่นอะไรเลยต่างกับตัว Volcanic Titan นะครับ ตัวเนี้ยตีแคบตีแรง แต่ว่ามีลูกเล่นในการทำหลายอย่างมากเลย เช่นเรียกภูเขาไฟมี skill ให้กดนะครับ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับ BOSS TOILET เนาะเพราะได้ข่าวว่าจะมี godly ตัวใหม่มาอีกด้วยเนี่ย เรียกได้ว่าเล่นกันไม่ทันเลยทีเดียว ตัวที่ 2 ก็เป็นซันต้านะครับสำหรับตัวฟาร์มเงินสุดที่รักของเรานะฮะ หวังว่าคริสต์มาสปีนี้เราจะเห็นซันต้าร่าง godly นะครับเป็นอัปเกรดไททันซันต้าทีวีแมนนะฮะ ตัวที่ 3 ก็เป็น DJ TV Man buff damage ลด cooldown ตัวที่ 4 ก็ชิปคอกแมนนะครับ buff ในการเพิ่มระยะ อันนี้น่าจะช่วยให้แบบตีไกลขึ้นมากเลย และตัวที่ 5 ก็เป็น Astro อัปเกรด Titan Camera Man เอามา slow นะครับ ปัจจุบันก็ยังหาตัวไหนมาทดแทนไม่ได้สักทีเลย ทั้งๆที่น้องราคาถูกมาก และตัวสุดท้ายเนี่ยพี่ไม่ชัวร์ว่าจะเอาเป็น Titan Fan Man หรือว่าเอาเป็นตัว Golden Future ดีวะ Titan Fan Man เนี่ยมันก็ดีสำหรับทีมที่เขาเรียกว่าตีเป้าหมายไกลเนาะ เพราะว่าพี่แกเนี่ยเวลาผลักแล้วสมมติเราตีไม่ถึงเนี่ย damage จะหายไปเยอะมากนะครับ เสียเวลามากๆเลย แต่ก็ถ้าเป็นตัว Golden Future Large Clockman เนี่ย มันก็สามารถช่วยในการหยุดเวลาได้ แล้วก็มี damage นิดนึงด้วย ไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวไหนไปดี แต่พี่ว่าด้วยความที่ BOSS TOILET เนี่ยมันตีไกลเว้ยเราอาจจะเอาตัว Titan Fan Man ไปดีกว่าหรือเปล่า หรือว่าเอามิวิ่งไปดีวะ มิวิ่งก็เอามา stun ได้ โอ้โห อยากให้มี 7 ช่องจังเลย เอาเป็น Titan Fan Man ไปละกันนะครับ น่าจะโอเคสุดละ แบบอย่างน้อย BOSS TOILET มันก็ตีไกลเนาะ คิดว่าถ้าโดนผลักก็น่าจะตีถึงนะครับ คลิปนี้ก็ตอนปล่อยก็น่าจะเป็นช่วง4โมงครึ่งของวันอาทิตย์นะครับ ก็ถ้าเสร็จจากธุระเมื่อไหร่ก็จะรีบกลับมาอัปเดตเลยนะครับผม เอาจริงก็หวังว่าอัปเดตพรุ่งเนี้ยจะเป็นการอัปเดตที่ ใจดีกับสายฟรีหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวมันจะชิบหายแบบ Skibidi Tower Defense นะฮะ ช่วงนี้คนหายไปหมดเลย อัปเดตแบบกินเงินจนแบบคนเลิกเล่นนะฮะ เอาเป็นว่าก่อนไปเริ่มก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และขอฝากร้านเติมระบากร้านซื้อตัวละครไว้ด้วยนะครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับตัวละคร damage ตัวแรกที่จะลงนะครับจะเป็นตัว Titan Fan Man นะครับ อันนี้พี่แนะนำว่าถ้าใครเอามาใช้เนี่ยลงแค่ตัวเดียวพอนะ ก็ตอบสำหรับบางคอมเมนต์แล้วกันนะครับที่เขามาถามมาช่วงนี้ก็ระหว่าง Titan Fan Man กับ Hyper อะไรดีกว่ากัน หรือจะเป็น Titan Fan Man เทียบกับตัวอื่นอะอะไรดีกว่ากันพี่ขอบอกว่า Titan Fan Man นะครับอยู่ในหมวดหมู่ประเภทตัว support หมายความว่าจริงๆเนี่ยน้องเอามาแค่ลงตัวเดียวก็พอนะครับสมมติเล่นกับเพื่อนเนี่ยอาจจะวาง 1-2 ตัวก็ได้นะครับแล้วก็ไปวาง buff ตัวอื่น damage ตัวอื่นต่ออะไรประมาณนี้นะครับส่วนสำหรับใครลงคนเดียวเนี่ย Titan Fan Man เป็นตัวละครหนึ่งที่โกงมากๆเลย โกงยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่าตอนหลังจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ wave 19 นะครับก็ตัวทำเงินซันต้าทั้ง 3 ตัวเลเวล 6 แล้ว ความโกงอย่างแรกของมันเนี่ย Titan Fan Man นะครับแค่เลเวล 2 เนี่ยสามารถแบกตัวซันต้าทั้ง 3 ตัวให้เลเวลตันได้เลย แล้วก็สำหรับน้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพตันนะครับอัพไปแค่เลเวล 5 ก่อนก็พอ เพราะว่าเลเวลสุดท้ายเนี่ย5ขึ้น 6 จะใช้เงินถึง 30,000 เลยนะครับก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่เนาะเพราะงั้นพี่ก็จะแค่เลเวล 5 พอนะครับเลเวล 5 มันใช้เงินไม่เยอะนะฮะ อย่างเนี่ยเลเวล 4 ขึ้น 5 ก็ใช้เงินแค่10,000เดียวเองนะครับ easy ชิลๆเลย เดี๋ยวดูพลังของน้องช่วงเลเวลแรกนี่ตบบอสหน้าสั่นกระจุยกระจายมาก ลดแบบรวดเร็วโบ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 ไอตัวเนี้ยที่ไม่ใช่ damage หลักปัญหาหลักคือมันอ้วนเว้ยเอ้ย <laughs> จะบอกอ้วนไม่ได้ น้องเป็นตัวละครที่ตัวใหญ่ เวลาวางตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างเบียดกันนะครับ แบบวางได้น้อยก็เลยเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเหมาะกับเอามาเป็น damage หลักซะมากกว่าเนาะ ถ้าสมมติลงกับเพื่อน 3-4 คนเพื่อให้ติด top 100ก็แนะนำว่าเอามาแค่คนเดียวพอ อ่ะ เอาเป็นว่า wave 22 ก็ขึ้นเลเวล 5 นะครับผม พอเลเวล 5 เนี่ยมันใช้เงิน 30,000 ใช่ไหมก็ไม่จำเป็นต้องอัพต่อนะครับ นอกจากเงินเหลือนะ พองั้นทีนี้พี่ก็ถึงเวลานะครับ ถึงเวลาที่เราจะไปลงตัวหลักของเราในวันนี้BOSS TOILET นะครับสำหรับ BOSS TOILET เนี่ยใช้เงินในการลง 1,000 และที่สำคัญเนี่ย hitbox พื้นที่ในการวางตัวละครเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ วางตรงนี้แล้วกันเลเวล 1 damage 1,500 ระยะ 30 cooldown 0.5 ใช้เงิน 5,000 ในการขึ้นเลเวล 2 นะครับสำหรับเลเวล 1 เนี่ยน้องจะเป็นการยิงเลเซอร์ผ่านตาที่ 3 นะฮะบนหน้าผาก <laughs> ปืนใหญ่พลังจิต ถ้าใครเคยดูดราก้อนบอลนี่รู้เลย <laughs> ท่าของเทนชิงฮังอะเลเวล2นะครับเลเวล2 damage 7,500 ระยะ 40 cooldown 0.5 ดีไซน์ตัวละครเนี่ยมีขาโผล่ขึ้นมาด้วยนะฮะเห็นไหมขาค่อนข้างเท่มากเลยเป็นไงขาเรียวรองเท้าสวยหลอกหลอกอันนี้ขาพี่นะ <laughs> ก็เลเวล2นะครับ damage เนี่ยเยอะละตีก็ไกลด้วยแต่ว่าใช้เงินในการขึ้นเลเวล3เนี่ยถึง 20,000 เลยนะเยอะมากในส่วนของเลเวลนี้ก็จะไม่มีอะไรมากจริงๆเนี่ยน้องเป็นตัวละครไม่มีอะไรอยู่แล้วเว้ยนอกจากตีธรรมดามาถึงเวลาแล้วเรามีอยู่ 20,000 นะครับก็เต็มตัวขึ้นเลเวล3ต่อเลยเลเวล3 damage 15,000 ระยะ 45 cooldown 0.2 damage ต่อวินาทีเนี่ยอยู่ที่วีละ 75,000 นะครับดีไซน์ตัวละครก็ประมาณนี้เลยมีปืนหลายกระบอกนะฮะก็เหมือนจะเท่แต่หน้าพี่แกบูดมากส่วนตัวเนี่ยพี่สงสัยอย่างหนึ่งคือ damage มันดูแบบไม่แรงตามที่มันระบุไว้อะพี่รู้สึกมันควรแรงกว่านี้เว้ยไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเก็บ 35,000 นะครับในการขึ้นเลเวล4น่าจะใช้เวลาพอตัวเลยก็ดูขาอันเรียวงามหล่อเท่หล่อเท่ของ BOSS Toilet ไปก่อนแล้วกันนะครับอะชึบชืบอะชึบชืบเอ้ยไม่เป๊ะว่ะโอ้ โอ้โอเคประมาณนี้แล้วกันใน wave ที่ 30 นะครับก็ขึ้นเลเวล4สักทีนะครับผม damage 24,000 ระยะ 60 cooldown 0.2 damage ต่อวินาทีหรือ DPS อยู่ที่วีละ 120,000 เลยนะถือว่าเยอะมากๆเลยดูดิดูพี่แกยิงบอสปุ๊บโป๊ะปุ๊บโป๊ะปุ๊บโป๊ะแตกอย่างไว แตกเร็วนะเราเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสมมติเราวาง DJ TV Man จะตีเร็วและตีแรงขนาดไหนนะครับเอาเป็นตรงนี้แล้วก็อัพให้ตันไปเลยละกันเนาะ โอเคเลยว่าตันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู BOSS Toilet นะฮะ damage เพิ่มมาเป็น 30,000 ระยะ 60 cooldown 0.16 นะครับ DPS หรือ damage ต่อวินะครับอยู่ที่ 187,500 นะครับเฮ้ยมันเยอะมากนะเนี่ยมันเยอะแบบ มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> มันจริงปะเนี่ยมันดูเวอร์มากเลยนะไม่รู้นะแต่ความรู้สึกพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าตัว Golden Future Last Clockman <laughs> มันดูแรงกว่า <laughs> ทั้งที่มันดูจะตีเบากว่าป่ะถ้าจะไม่ผิดน่าจะเบากว่านิดนึงเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายเกมแล้วกันนะครับว่ามันเร็วกว่าหรือช้ากว่านะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าได้รับ buff ของชิป Clockman เพิ่มระยะแล้ว BOSS Toilet จะตีได้ไกลขนาดไหนนะครับโอเคใน wave ที่ 37 นะฮะก็ขึ้นเลเวล6เรียบร้อยแล้วสำหรับ BOSS Toilet เองก็ระยะเป็นโอ้69โอ้โหเลขสวยเลยเนี่ย69นี่มันเลขท่ายากหยอกหยอกโอ้โหคิดไปไกลไงเราคิดไปไกลอีกแล้วก็ถือว่าตัวละครเนี้ยตีไกลพอตัวเลยนะ69เนี่ย69นี่คองโกไซส์เลยหยอกหยอกหยอกเนี่ยเราคิดไปทางลามกตลอดไงแป๊ะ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 ถึงเวลาแล้วพี่ว่าเดี๋ยวเรามาวางแอตโตดีกว่านะครับอ่ะวางสักตรงนี้ละกันเนาะสำหรับทีมเนี่ยพี่จะวางแอตโตทั้งหมด2ตัวละครนะฮะก็ตัวหนึ่งตีเป้าหมายแรกตัวหนึ่งตีเป้าหมายเลือดเยอะนะครับเดี๋ยวดูนะพอแอตโตตันคือชีวิตสบายเลยไอ้พวกเนี้ยเดินแทบไม่ได้เลยเว้ย ดูดูดู <laughs> slow คู่กับผลักของ Titan Fan Man แม่ง the best สุดละถอยหลังยาวๆเลย เอาเป็นว่าต่อจากนี้ก็เดี๋ยวขอทำการวางตัว BOSS toilet รัวๆเลยนะฮะ แต่คงใช้เวลานานนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแบบ100กว่า wave เลยอะเพราะว่าพี่แกเป็นตัวละครที่ใช้เงินในการอัพเยอะเยอะเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาตอนตัดต่อพี่ขอทำการ skip ไป wave ที่สำคัญสำคัญเลยละกันเนาะ wave ที่ 90 นะครับก็หยุด auto skip ก่อนเพราะเริ่มรู้สึกว่ามันจะไม่รอดหรือเปล่านะ พี่ว่าทีมนี้เจอปัญหาใหญ่ๆหนึ่งเรื่องแล้ว มัน damage อะไม่ได้แย่เว้ยแต่ว่ามันเป้าหมายเดี่ยวเกินไป เวลาเจอ wave ที่แบบมันมาหลายๆ wave หรือเรา skip รัวๆเนี่ย แล้วเวลามันเคลียร์ไม่ทันมันใช้เวลานานมากเว้ย และพี่เชื่อว่า Broken Heart Toilet เนี่ย wave 90 เลือด 85 ล้าน ถ้าสมมติไม่ฆ่าก่อนอาจจะชิบหายได้นะครับ อ่ะ แต่พอเหลือเป้าหมายเดียวเนี่ย ก็เลือดลดเร็วนะ เร็วพอตัวเลยอะแย่แล้วทีนี้สงสัยกินเวลานานได้เลย <laughs> พี่ว่านะใช้เวลาแบบเป็น100 นาทีแน่เลยอะแย่แล้ว แย่มากๆ แย่แน่นอนนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าจะไปได้กี่ wave แล้วใช้เวลาไปอีกกี่นาทีนะครับผม wave ที่ 106 นะครับพี่ว่าพี่เจอวิกฤตแล้วไอ้พวกเนี้ยมันไม่โดน slow แบบมันโดนแหละ แต่ว่ามันก็ยังวิ่งเร็วใช่ไหมแล้วก็Titan Fan Man มันก็ไม่ได้ผลักเยอะขนาดนั้นเว้ยพี่ว่าเราอาจจะบ้านแตกใน wave นี้ก็ได้นะฮะ แต่พี่บอกเลยว่าตอนนี้พี่ใช้เวลาในการเล่นเยอะโคตรๆเลย อย่าได้หาทำใช้ตัวนี้เด็ดขาดเลย พี่เข้าใจแล้วว่าทำไมมันราคาถูกตอนเนี้ยตัวเนี้ยราคาไม่ถึงหมื่น gem นะ พี่เจออยู่ 7-8 พันอะ wave 106อะล่อไป 76 นาทีพระเจ้านานเกิน <laughs> หรือว่าบางทีเนี่ย พี่ว่าเราควรจบโปรเจกต์กันตอนนี้ไหมแบบว่าปล่อยแตกไปเลย มัน <laughs> พี่ว่าเกิน100นาทีอ่ะพี่ว่าตาเนี่ยเกิน100นาทีแน่นอน เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าจะเกิน100หรือเปล่า แต่แน่ๆนะครับ พี่ว่าหลุดว่ะ ตรงนี้มีแวว มีแววหลุดสงสัย ต้องกดย้อนเวลา rewind toilet ไปหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้กด emergency ไหมนะ ไอตัวเนี้ยน่าจะเคลียร์ทันแต่ข้างหลังอะอาจจะเคลียร์ไม่ทันเพราะเลือดเหลือเยอะเว้ย โอ้ โอ้ แย่แล้ว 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 เอาไงดี เอาไงดี เฮ้ยแต่วงมันกว้างอยู่นะ พี่ว่ามีลุ้น มีลุ้น มีลุ้น หรือเปล่า ตรงนี้มันยังมีพื้นที่อยู่เว้ย เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกัน damage จะทันไหมเนาะจะทันหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห สงสัยได้กดจริงจังแล้ว อ่ะ กดเลยแล้วกัน โอ้โห บอกเลย เป็นคอนเทนต์ที่ใจร้ายมาก ๆ เลย wave ที่ 116 ในที่สุดนะฮะ BOSS toilet ตัวสุดท้ายของเรานะฮะ ก็เลเวล4เรียบร้อยแล้ว แต่ก็สุดท้ายแบบไม่ท้ายสุดนะครับ เพราะเรายังเหลือซันต้าอีก 3 ตัวละคร พี่เนี่ยเริ่มสิ้นหวังแล้วกับทีมเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ที่เคยทำมาทีมเนี่ยเป็นทีมที่ใช้เวลานานที่สุด แล้วไปได้แค่ไม่กี่ wave นะเว้ย 116 เนี่ยคือช้ามากช้ากว่า Hyper เลยอะช้ากว่าหลาย ๆ ตัวละคร <laughs> คือสมมุติถ้าเป็นตัวละครอื่นอะถ้ามันไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านเลยเว้ย แต่อันนี้คือมันผ่าน ผ่านแบบช้าๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อยากให้ดูเวลานะครับว่า wave 116 เนี่ยพี่ใช้เวลาไปทั้งหมด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 116นาที wave 116 what the fuck <laughs> นี่มันคือความบังเอิญที่มีอยู่จริงเว้ย116 ใช้เวลาไป 116นาที พี่อยากกดออกเกมตอนนี้มากเลยทุกคน คุณพระนี่เราเสียเวลากันมาเกือบ2ชั่วโมงแล้วอะ กับการเล่นตัวนี้แล้วแม่งดันผ่านเรื่อยๆเว้ย <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าพี่ก็จะฝืนไปให้ไกลที่สุดละกันนะครับ ก็หวังว่าจะเกิน 120 เนาะ แต่ถ้าเจอตัว Quad Rocket Shield Toilet เนี่ย ก็อาจจะไม่รอดนะครับ ไอ้นี่แม่งวิ่งไว และใช่ครับ มันโผล่มาที่ wave 119 มันวิ่งไวไม่พอ มันเลือดเยอะด้วย เพราะงั้นไม่รอด โอ้โห นึกว่าจะไปได้ไกลกว่านี้เนี่ย ไปได้แค่ 119 เนาะ บ้านแตก แตกแน่นอน ตูม เหลือ 40 ว่ะ โอ้ โอ้ เหลือขนาดนี้ยังไงก็แตก ก็ถือว่ามาได้ไกลไหม ไกลแต่ว่าอย่าทำเลย โอ้โห โอ้โห140 นาที พี่ทำไปเพื่ออะไรวะ ทำไมคอนเทนต์อย่างนี้มันต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วย เออ อยากร้องไห้ เฮ้ย อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ความยาวคลิปเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ 14 นาทีนะครับ แต่ว่าระยะเวลาในการเล่นก็ 140 นาทีนะครับ ก็ต่างกันนิดเดียวนะครับ เลข0ตัวเดียว เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย